สวัสดีครับ หมอยางคอมปาวด์ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อนะครับ เกี่ยวกับการทดสอบยางคอมปาวด์นะครับ หลังจากเราผสมคอมปาวด์สูตรที่เราออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่กระบวนการต่อไปคือการนำยางคอมปาวด์นะครับ มาเข้าห้องทดสอบหรือว่าทดสอบในห้องแลบนะครับ หัวข้อในการทดสอบเบื้องต้นส่วนใหญ่เลยที่อุตสาหกรรมยางเราใช้อยู่ในห้องแลบนะครับ ก็คือการทดสอบเรียกว่า Rheometer หรือว่าเครื่อง ODR MDR นะครับ เป็นการทดสอบการไหลของยางคอมปาวด์ หรือว่าทดสอบการ vulcanize นะครับของคอมปาวด์ว่า สูตรยางที่เราผสมออกมาเนี่ย การสุกหรือว่าการ vulcanize การ cure เป็นยังไงนะครับ สุกเร็วสุกช้าความนิ่มความแข็งของคอมปาวด์เป็นอย่างไร รวมถึงใช้ในการควบคุมการผลิต เมื่อเราทำการผลิต mass production แล้วนะครับ เครื่อง Rheometer ก็สามารถบ่งบอกถึงความ ก็เรียกว่าความ stable หรือว่าความนิ่งของกระบวนการผลิตนะครับว่าคอมปาวด์ในการผลิตของเราแต่ละ batch แต่ละ รอบเนี่ยมีความนิ่งความแม่นยำขนาดไหนนะครับ ก็คือเครื่อง Rheometer นี้หรือว่า ODR MDR สามารถบอกได้นะครับ หัวข้อนี้ ที่ผมจะพูดก็คือประโยชน์ของกราฟ Rheometer Rheometer หรือ ODR หรือเราจะเรียก MDR ก็ได้นะครับ ก็ประโยชน์อันนี้ที่ผมสรุปขึ้นมาเองนะครับ จากที่ผมได้ใช้เครื่อง Rheometer แล้วก็ผมมองเห็นถึงประโยชน์ ของเครื่อง ODR MDR นะครับ อย่างมากมายนะครับ แต่ผมขอสรุปมาสัก สัก รายละเอียดไม่กี่ข้อนะครับ ยกตัวอย่าง ประโยชน์ของกราฟ Rheometer นะครับหนึ่ง บ่งบอกถึง การสุกของยางหรือว่าการ vulcanize นะครับ vulcanize ได้เร็วหรือว่าช้ารวมถึง C ค่าสกอตหรือว่า ที สิบ นะครับ รวมถึง cure time ของยางตัวนี้หรือว่า ที เก้าสิบ ตัวนี้เป็นค่าที่บ่งบอกได้จาก Rheometer หรือว่า ODR MDR นะครับ ประโยชน์ที่สองก็คือเรื่องของ เอ็ม แอล เอ็ม เอส ก็คือความหนืดหรือว่ามูนี่ของยางนะครับ ความความหนืดต่ำสุด ความหนืดสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่สองคือบ่งบอกถึงความหนืด ความหนืดนี้สามารถนำไปใช้ได้ก็คือในการแปรรูปหรือว่าขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ injection molding compression หรือว่า extrusion นะครับ สามารถ นำค่ามูนี่หรือว่า เอ็ม แอล เอ็ม เอส ตัวเนี้ยไปใช้ในการคำนวณการไหลของยางได้ว่า ยางเราเนี่ยไหลดีหรือไม่ดีนะครับ ในการนำไปขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ ข้อที่สามบ่งบอกถึงอายุการจัดเก็บของคอมปาวด์ได้นะครับ ดูจากค่าอะไรก็คือส่วนใหญ่ผมจะดูจากค่า ที เอส ที สิบ นะครับกับ ที เก้าสิบ ตัวนี้สามารถบ่งบอกได้ว่ายาง compound เราอะใกล้สุกหรือยังใกล้จะตาย scorch หรือยังนะครับ เก็บได้นานประมาณไหน เก็บได้นานแค่ไหนเนี่ย กราฟ Rheometer ก็สามารถบ่งบอกได้นะครับเอาประโยชน์ที่สามนะครับ ประโยชน์ที่สี่กราฟ Rheometer สามารถบ่งบอกได้สำหรับผมก็คือบอกว่ายาง compound สูตรนี้นะครับ ใช้สารตัวเร่งกลุ่มไหน เพราะว่ากลุ่มสารตัวเร่งเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ในกรณีที่เราสมมุติเราได้สูตรได้ compound มา แต่เราไม่รู้ว่าเขาใส่สารตัวเร่งกลุ่มไหนจากเจ็ดกลุ่มของสารตัวเร่งนะครับ ถ้าผมมองกราฟ Rheometer ผมก็จะสามารถบอกได้ครับว่า compound ที่ test ตัวเนี้ยตัวอย่างที่ test ตัวนี้ ใช้สารตัวเร่งกลุ่มไหนนะครับ เช่น กลุ่มไทอาโซ กลุ่มซัลฟีนาไมด์กลุ่มไทยูแรม กลุ่มกัวนิดีน หรือว่ากลุ่มอื่นๆนะครับ ก็เราสามารถใช้กราฟ Rheometer ตัวนี้มาอ่านได้ว่า ยาง compound sample ชุดนี้ใช้ activator หรือว่าสารตัวเร่งกลุ่มไหนนะครับ อ่าแบบนี้คือประโยชน์สี่ข้อแล้วนะครับ ก็ประโยชน์มีมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้น หากท่านต้องการความรู้เพิ่มเติมว่าเครื่อง Rheometer ใช้งานยังไงนะครับ มีประโยชน์อย่างไร การอ่านค่าต่างๆนะครับ ของเครื่อง ODR MDR การตั้งมาตรฐาน อันนี้สำคัญมากครับ กรณีที่เราซื้อยาเครื่อง Rheometer หรือว่า ODR MDR มาแรกๆ ซื้อมาใหม่ๆนะครับ เราอาจจะตั้งมาตรฐานยังไม่ได้ว่า ควรจะตั้งอุณหภูมิยังไง รวมถึงกราฟมาตรฐานที่เราจะเซตให้เป็นระบบนะครับ จะตั้งมาตรฐานของ สูตร compound สมมติสูตร compound A compound B เราจะตั้งมาตรฐาน scorch time ที สิบ ที เก้าสิบ ไว้ที่ตรงไหนนะครับ เพื่อควบคุมกระบวนการผลิต อันนี้ก็ปรึกษามาทางหมอยางคอมพาวได้นะครับ เราเคยมีการตั้งมาตรฐานสำหรับเครื่อง Rheometer เริ่มต้นนะครับ ว่า ระยะ แรกเราต้องตั้งมาตรฐาน compound A compound B เนี่ย ค่าอย่างไรเพื่อควบคุมกระบวนการผลิตให้มันให้นิ่งนะครับให้ stable อ่าเพราะฉะนั้นหากท่านมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ เพจหรือว่า YouTube นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลย หมอยางคอมพาวนะครับ หรือว่ายางล้างโมนยางล้างแม่พิมพ์ ก็จะขึ้นคลิปวิดีโอที่ผมทำไว้นะครับ รวมถึงก็ติดต่อมาได้ทางเพจหมอยางคอมพาวนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ